ไหนขอบคุณครับนะดิวอีกทีสิลูกขอบคุณครับก้มหัวสวย
ขอบคุณครับ
ๆขอบคุณครับเป็นลิงไง เล่นอะไรลูก เอาออกมาไหมเอาออกเป็นไหม เอาออกเป็นเปล่า
เอาแขนออก
เอาเข็มออก เอาออกได้ไหม ทำไมอ่ะลูก เอาออกสิครับออกยังไงเอ่ย
ออกกุญแจ
นี่ทำอย่างนี้แม่สอน แล้วก็ดึงได้ออกมาเห็นไหม ก็ดึงเข็มออกมา ดึง เอาดึงดึงได้ดึงเชือกสิ อย่า เห็นไหมออกแล้ว
คุณแกะแทงกีก้า
ว่าอะไรคะ
ซิล
เก่งจัง ไปนั่งเล่นตรงนู้นเลย จุ๋มนั่งเล่นตรงนู้นไป ไอ้ยาไอ้ยา ทำไมก็เอาออกทีละอันสิ แมวออกแล้ว เออคุณรถก็ออกแล้ว ตัวอะไรลูกหมา
หมา ออกแล้ว
หมาภาษาอังกฤษว่าอะไร
ดอก
เก่งมาก
ตรงนั้นก็ออกแล้ว
ต้นไม้ก็ออกแล้วอ่ะ อะไรออกอีก
คุณไก่
ไก่ภาษาอังกฤษว่าอะไร
Chicken.
เก่งจัง Good job คุณบ้านก็ออกแล้วใช่ไหม บ้านสีอะไรครับ บ้านสีอะไรน้องริว ไม่เห็นบอกแม่เลยบ้านสีอะไร ใครออกอีก บื้อเหรอ สวัสดีครับ คนเก่ง